อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับการแก้ไขปัญหาเหตุติดขัดในอาวุธปืนมีอะไรบ้างไปดูกัน
นะครับอย่างแรกเลยกระสุนด้าน ขั้นตอนก็จะมีไม่มาก3อย่างจำได้เลย tap rack bang คือตบดึงยิง tap rack ยิง แค่นี้ครับง่ายๆลักษณะของปืนมันจะเป็นแบบนี้ครับเวลากระสุนด้านเมื่อเราลั่นไกไปดัง กึก กระสุนไม่ลั่น แต่เข็มแทงชนวน ตีออกไปแล้ว ยังเสร็จ ก็ต้องพลิกปืนมาดูว่าอาการปืนมันเป็นยังไง ลูกเลื่อนปิดกับปกติ สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นกระสุนด้านเมื่อเป็นกระสุนด้านเราทำการแท็บ แรกแล้วก็ยิง แค่นี้ ต่อไปจะเป็นลักษณะของ กระสุนเข้าไม่สุด นะครับลักษณะของ กระสุนเข้าไม่สุดใน อาวุธปืนยาวนะครับ กรณีที่กระสุนมันเข้าไม่สุด มันเกิดเพราะอะไรได้บ้างเกิดเพราะ เวลาเราดึงสไลด์และเราประคองสไลด์ หรือการทำงานของแก๊สในลูกเลื่อนมันมีไม่เพียงพอที่จะทำให้สปริงส่งลูกเลื่อน กลับเข้ามายังตัวรังเพลิงให้สมบูรณ์นะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้จะมีช่องว่างอยู่ลักษณะนี้นะครับ วิธีการแก้ไขคือ กดปุ่มนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะกดปุ่มหรือจะดึงคันหลังออกมาเล็กน้อย เพื่อที่จะให้มัน ดีดเข้ากับ นะครับ ถ้าเราดึงมาสุด กระสุนนั้นๆก็จะถูกดีดออกไปก็เพราะว่า ลูกเลื่อนได้นำกระสุนเข้าไปแล้วแต่มันแค่ยังไม่สุดถ้าเกิดว่าเราดึงออกมาสุดก็เท่ากับว่า เราคัดกระสุนนั้นๆออกไป นะครับลักษณะกระสุนก็จะเป็น ประมาณนี้ ใช้การกด นี่กดปุ่มนี้ ปุ่มส่งลูกเลื่อนให้มันเข้าไป นะครับ ต่อไปจะเป็นลักษณะของกระสุนคาบปลอกกระสุนคาบปลอกนะครับ ลักษณะจะอยู่ลักษณะนี้ คือมีปลอก ติดอยู่หน้าช่องคัดปลอกนะครับปลอกเก่าติดอยู่หน้าช่องคัดปลอก วิธีการแก้ไข แค่ เบนปืน มาในทิศทางที่เราจะเทปลอกกระสุนออกแล้วก็ดึงคันหลังออกมาเล็กน้อย ให้ปลอกกระสุนตกแค่นี้เราก็ทำการยิงต่อได้แล้ว นะครับ ปัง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 พลิกกระสุนกลับออก ต่อไปจะเป็นการแก้ไขเหตุติดขัดกระสุนซ้อนกระสุนแจมนะครับนี่ลักษณะของกระสุนซ้อนกระสุนแจมจะอยู่ลักษณะนี้คือกระสุน2นัด จ่อเข้า รังเพลิงในเวลาเดียวกัน นะครับลักษณะนี้วิธีการแก้ไขคือในเมื่อเราแท็บ แรก ไม่เกิดประโยชน์ เราก็ต้อง ค้างสไลด์ กดแมกกาซีน ก็ทำการ rack เพื่อให้แน่ใจว่าในรังเพลิงเคลียร์3ครั้ง แล้วก็ค้างเลื่อน นะครับ หยิบแมกกาซีน ใส่กลับไป ปิด แล้วก็ลั่นไกต่อได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู นะครับ ปึ๊บ ready up แชะ กระสุนซ้อน ค้างเลื่อน กดแมกกาซีน ปึ๊บ เก็บ ค้างเลื่อนนะครับ เอาแมกกาซีนใหม่หรืออันเดิมเสียบเข้าไปที่มีกระสุน ปล่อยสไลด์ลั่นไกต่อ ประมาณนี้ นะครับ โอเค ทีนี้สุดท้ายนี้นะครับ ก็มาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการแก้ไขเหตุติดขัด ก็จะมีหลักๆมีอยู่4แบบคือกระสุนด้านกระสุนด้านใช้วิธีการ tap rack นะครับ tap rack กระสุนคาบปลอกเมื่อมีกระสุนคาบ เบนปืนไปในทางที่เราต้องการทิ้งปลอกกระสุนออกแล้วก็ดึงสไลด์หรือดึง คันรั้งมานิดหนึ่ง แล้วก็เทกระสุนออกแล้วก็ปล่อยลูกเลื่อนกลับ นะครับอย่างที่3กระสุนเข้าไม่สุดเราต้องกดปุ่ม ดันลูกเลื่อนหรือดึงสไลด์ออกมานิดหนึ่งแล้วก็อย่างที่4แก้ไขปัญหาเหตุติดขัดกระสุนซ้อนหรือกระสุนแจมบางกรณี ปลดแม็กมันปลดได้เลย แต่บางกรณีส่วนมากแล้วมันจะปลดแม็กออกไม่ได้ถ้าว่าปลดแม็กออกไม่ได้เราก็ต้องทำการเคลียร์ปืนแล้วก็ผมจะเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งของกระสุนซ้อนบางกรณีนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา แรกแล้วมันยังไม่ออก บางคนใช้วิธีการเคลียร์ในกรณีคือต้องระมัดระวังอย่างมากอย่าให้พานท้ายหรือส่วนท้ายของปืนไปกระแทกกับอะไรเด็ดขาดเพราะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ ลูกเลื่อนเด้งกลับ อันตรายมากนะครับนั่นแหละครับแต่ก็ควรระมัดระวัง เมื่อลูกเลื่อนเปิดอยู่แบบนี้ มันแค่กระแทกนิดเดียวผมแค่เอามือตบเบาๆลูกเลื่อนวิ่งกลับ มันอาจเกิดอันตรายกับนิ้วของเราได้นะครับ การ ตั้งสไลด์กดแมกกาซีน แหลกแหลกแหลก ถังสไลด์ เสียบแมกกาซีนปล่อยสไลด์แล้วก็ยิงต่อ นี่คือวิธีที่เราต้องเลือกใช้เป็นอันดับแรก เพื่อความปลอดภัย ของทุกท่านนะครับและผมขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน สู้ต่อไปครับ ในการทำงาน รับใช้ประชาชนสำหรับวันนี้ก็ผม KHOLIF จากช่อง KHOLIF TACLIFE ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ